สวัสดีครับคน วันนี้ก็อยู่กับช่องเปา Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ตำรวจจับโจร อี พี สองนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมเข้ามาเล่นนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันอัพ มันอัปเดตใหม่นะคน เพิ่มมันอัปเดต map ใหม่หมดเลยคน ซึ่งเป็น map ใหม่ที่ผมไม่คุ้นเลย ซึ่งมันเพิ่งเข้ามาต้นประมาณ สองสาม เดือนก่อน ซึ่งที่ผมเห็นไอ้ไอ้ก่อนอัปเดตไอ้ที่ผมเล่น อี พี แรกอะ คือ คือผ่านมาสี่เดือนละ ก็ ก็ไม่รู้สิ ผ่านมาสี่เดือนแล้วมันอัปเดตตอนคลิปนั้นสองเดือนใช่ แล้วผ่านมา ผ่านมาสองเดือนละ ก็นั่นแหละ อัปเดตมาสองเดือนแล้วผมก็ไม่อัด ซึ่ง map ใหม่ในประมาณสอง map ประมาณมีมีสอง map มั้งที่เป็น map ใหม่อะเดี๋ยวผมโชว์ด้วยว่า map ไหนบ้างนะฮะ มาดูกัน จะเป็น map ที่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ เออปืนละกันนี่เป็น map ใหม่นะฮะ จะคุ้นไม่คุ้นตานะ แต่ว่าผมก็เล่นมาแล้วสองสามตาเลยคุ้นหน่อย ศัตรูจะอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยมันมาฝั่งนี้เปล่าวะ วนๆเฮ้ย เอ้ย ไวจังอะ นี่จะเป็น map ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ แต่ว่า map เก่าจะไม่เห็นเลยนะ จะเป็น map เก่าเลย map เก่าจะถูกแบบถูกล้ม ถูกลบไปแล้ว ถูกลบ ใช่แล้วเขาจะสร้าง map ใหม่ขึ้นมาให้ โอ๊ย อืม แหลกๆหน่อยๆ แต่ไม่เป็นไร เพิ่ง ไม่ได้เล่นนาน ตั้งสี่เดือนเนี่ย แต่ก็ได้ สี่เดือน เลยแล้วเราก็ไม่คุ้นกับ map ใหม่ด้วย ที่ผมบอกว่าสองสามรอบที่คุ้นอ่ะ คือ เออ ปล่อยก่อน เรา เราผมจริงๆผมคุ้นแหละ แต่แบบผมคุยอยู่ไง แล้วแบบผมแบบไม่ได้ตั้งใจยิงอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้สามเลย เนี่ย ผมบอกแล้วต่อให้สามไงโต ดูดิอ่ะ ห้าต่อสามให้ดู บอกแล้วต่อให้ครับ ตึงไง แบบตึงไง ฮัจเจ้า แบบประหลับอะไรนี้ระดับของ channel เลยไม่ตึงได้ไง ฮัจเจ้า แบบสามสามแล้วครับฟู เหลืออีกสอง สองครั้งเอง งั้นจะไปดูอีก เราจะไม่ตัดดีกว่า ตัดบท เราเหลืออีกสองนะ เอาล่ะ บอกแล้วเดี๋ยวห้าต่อสามให้ดูเลยผมผมต่อไง ต่อให้ผมต่อให้สามต่อเลยอ่ะเออสามตัวเลย ผมต่อให้สามตัวเลยครับดู ไม่ไม่โดน โดนได้ไงอ่ะ นี่ฝั่งนู้นเขาจะเอาจริงแล้ว อุ้ยสี่ต่อสี่อะ ดูสิ จะห้าต่อ ห้าต่อสี่หรือเปล่านะ เฮ้ยไปไหนอะ เรียบร้อยห้าต่อสี่ครับคน เป็นไงโจได้ห้าสิบห้าเพชรเลยโย นี้ อีกห้าตาก็ได้อันนี้ โหแม่ แย่จังนะเอามีดกอดก็ได้ ก็เอ้ยพอผิดพอผิดอ่ะไปดูอีกแมปหนึ่งดีกว่าคน ใครจะหนึ่งหนึ่งกับผมไหม เฮ้ยมาแล้วมาดูกันนะว่าอีกแมปหนึ่งจะเป็นอะไรนะครับ ดูกันเลย เอ๊ะนี่แมปเก่านี่โถ แมปเก่าที่ผมว่าเอาออกมีแค่สองแมป อีกแมปหนึ่งอะยังอยู่คน บุกเลยบุกอ่ะ ไอ้หยา มันบุกด้านหลังนี่หว่าไอ้ไอ้นี่มันเหลี่ยม จะมีอีก อุ้ย อ้าว ปาตะกี้แหลกอะแย่จัง คราวนี้ลองใช้มีดดูดีกว่า เขาอาจจะต่อให้ผมหนึ่งก็ได้ อันนี้วนอีกแล้วเนี่ย ไปดูจะฝั่งนี้อ่ะ อืม อยู่ไหนกันแน่คน ไปไหน ไปไหนมัน ผมยังได้ยินเสียงปืนอยู่ ไปไหนแล้วอะ วนๆน่ะผมว่านะ มันต้องทะลุไปมันก็อยู่ตรงซอกนี่แหละ ผมไม่เห็น ผมตามถั่วครับตามถั่วเอง มันเป็นหาอะไรหรอก โกนมาฆ่ามันเลย เราจะเหลี่ยมใส่มากนะฮะมันเหลี่ยมใส่ผมเยอะละ พูดจริงด้วยเนี่ย อ่าอันนี้ อันนี้มันคนซื่อตรงอะ อยู่ดีแม่งก็กลายเป็นคนซื่อตรง อ่า อ่ะเจ๊ ไอ้หนุ่มน้อย เรียบร้อยเหลี่ยมใส่เลย ตอนแรกใช้ปืนใช้มีดไง ต่อไปใช้ปืนนะเหลี่ยมแม่งเลย ไม่ทนแล้วใช้มีด อ่า มันจะเหลี่ยมใส่ผมปะวะ เฮ้ย มันไหนมาละ ได้เหลี่ยม เฮ้ย มันเดินไปทำไมอ่ะคน ตะกี้มันไม่เห็นผมหรือมัน มันแกล้งวะ มันแกล้งให้ตายหรือตาต่อไปแบบเอาจริงอะไรเงี้ย มันต้องแกล้งผมแน่นอน หรือเปล่า ผมจะลอง ลองมากดตัว ไม่ว่าไม่ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น มันไปฝั่งนู้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย yo what's up where are you bro อ๋อที่แบบผมบอกว่าเออ where are you คือ มันอยู่ไหนวะอะไรนั้น อุ้ย what the hell เสียงปืนเมื่อกี้ปืนผมลั่นหรือปืนมันปืนมันนี่หว่า เรียบร้อยสี่ต่อหนึ่ง ผมเดินวนแหละรอบมันเพิ่งแม่งเพิ่งส่งมาเมื่อกี้ขอโทษนะ มันเพิ่งโผล่มา ง่ายเกิน ห้าต่อหนึ่งง่ายเกิน ง่ายเกิน ไปมาดูตาต่อไปกันดีกว่า อะไรของขวัญอะไร ห้าสิบเพชรติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวอีก สี่ตาเฮ้ย เอ๊ เอ้าเพื่อนผมเองลีโอ วัดลีโอ ลีโอคุณมาทำอะไรอ่ะเพื่อนผมเนี่ยคนนี้เนี่ยเสื้อม่วงเนี่ยคนเนี้ย เสื้อม่วงผมเรียกว่าเขาจะหนึ่งหนึ่งกับผมป่ะ ลีโอเนี่ยมาเร็วหนึ่งหนึ่งกับผมป่ะน้อง ผมมันเป็นจริงๆมันเป็นพี่อะนี่อ่ะ นี่ก็ด่านเก่าเว้ยแย่อะ แล้วด่านใหม่เป็นไหนอ่ะ คือแบบผมอยากเจอด่านใหม่โอเคป่ะ นะ ขออนุญาตดูอ่าเก้านาทีละมา ไอ้หยาใช่ใช่ เอาอ่อนให้มันไง มันมันเร็วกว่าผมได้ไงวะ ตรงนี้ต้องเอาจริงละ มันอ้อมหลังมาวะ ผมจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย เอ้ย แย่ ผมจะแย่มาก ผมแย่มาก เฮ้ย มันไม่ใช่ละ มันไปฝึกตอนไหนมาเนี่ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มันไปฝึกตอนไหนมา ไม่ใช่ละ มันจะเก่งกว่าผมไม่ใช่ละ เปา Channel ต้องดุดันดิ โอ้แพ้ เฮ้ยมันไปฝึกตอนไหนมาวะ เชี่ย ไม่ใช่ละ อีกรอบมึงมา มาทางนี้มานี่มานี่ขออีกรอบ ขออีกรอบเมื่อกี้แบบ แม่งนี่ นี่ก็ด่านเก่าเฮ้ย ด่านใหม่เมื่อไหร่จะมาวะ ไปฝึก ผมว่ามัน มันเล่นในโทรศัพท์ด้วยซ้ำ ถ้าเล่นในคอมเหมือนแบบมันเหมือนมันเล่นคอมเลย มันเล่นเหมือนมันเล่นในคอมอะ จริงๆนะเนี่ยเหมือนมันเล่นในคอมเลย ผมจะแพ้ไม่ได้ ผมต้องเอาความยุติธรรมคืนมา มันโปรละไม่ใช่ละ โปรละ เพื่อผมโปร ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เพื่อผมโปรละ เพื่อผมโปรละ ลีโอมันโปรแน่แน่ มันโปร มัน pro player ใส่ผม มันเกรย์ใส่ผมด้วย เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ หรือว่าไม่ใช่ละ ผมจะฟ้อง จี เอ็ม ผมจะฟ้อง จี เอ็ม เลย ผมจะฟ้องเจ้าของเกมนี้แบนมัน ไม่ใช่แล้วมันโปรแล้วมันใช่แล้วไม่ใช่แล้วโปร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  ไม่ใช่แล้วโปรแน่แน่โปรจริงๆเฮ้ยเพื่อนผมมันมันไปฝึกตั้งไหนมาวะ เฮ้ยไม่ใช่ละว่าโปรละผมว่าโปรละ มาอีกรอบดิ ไม่ใช่ละมันโปรแล้วมันโปร มันโปรใส่ผม ทุกคนเอาไงแก้แค้นเอาเปล่า เฮ้ยผมเอา อี พี หน้าให้ดู แต่เสียหน้าอีกแบบหนึ่งไม่เจอตอนตอนไม่ถ่ายคลิปแม่งไม่แม่งเจอโจ เออคลิปนี้ลาไปก่อนละซึ่ง คือแบบผมเสียใจมากเลยเพื่อนมันโปรใส่ผมอ่ะมันแย่มากก็ก่อนจะลาไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผู้ติดตามอ่ะถึงแบบให้ถึงเลยหกสิบซับเลยตอนนี้ห้าสิบซับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามผมถึงห้าสิบด้วยซึ่งขออภัยจริงๆที่ผมไม่ได้รีวิวรูบิกนะฮะมันไม่มันไม่ว่างจริงๆก็ ที่ตอนนี้ก็ว่างแหละผมอยากอัดเกมมากกว่าซึ่ง <coughs> ขออภัยนะที่ไม่ได้อัดคลิปมาก็มันไม่มีเวลาจริงๆซึ่ง กลับลาไปละอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถ้าคลิปนี้นะครับไลค์ถึง สิบห้าคนนะฮะผมจะเอ้ยไม่ใช่สี่สิบห้าไลค์นะครับผมจะทำคลิปอีคลิปตำรวจ vs โจร อี พี สามนะฮะผม ผมผมจะมาล้างแค้นเพื่อนผมดูเลยคือแบบแม่งโปรใส่ผมอะซึ่งแม่งไม่ได้เล่นเลยนะ ซึ่งมันเพิ่งเล่นครั้งเนี้ยครั้งเดียวเว้ยแล้วแม่งก็ไม่เคยเล่นอีกเลย ครั้งเนี้ยที่ผมอัดอยู่อะแล้วแม่งแม่งเลิกไปแล้วเนี่ย ซึ่งแบบผมแบบเสียใจมากมันโปรใส่ผมมันเกย์มากมันเกย์มากเลยจริงเอาล่ะก็กล่าวไปละสวัสดีครับครั้งหน้าเจอใหม่